วันนี้เรามาทำต้มหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มจะสุกแล้ว เริ่มต้นที่เราต้มน้ำแล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตำพริกกับกระเทียม แล้วก็หอมแดงใส่ พอเสร็จแล้วเราจะใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ มะขามเปียกเพิ่มความเปรี้ยว เพราะว่าหน่อไม้ดองของเรามันจะไม่เปรี้ยวนะคะ มันจะออกเค็มๆ เราก็จะใส่มะขามเปียกลงไปให้รสชาติมันเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ พอต้มไก่ได้สักพักก็ใส่หน่อไม้ดองไปนะคะ พอใส่หน่อไม้ดองเสร็จเราก็มาปรุงรสชาติ ปรุงรสชาติใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่ผงนัวนะคะ แล้วก็แล้วแต่เราชอบเลย เราใส่แล้วเราก็จะมาชิมรสชาติดูนะคะ ได้รสชาติแล้วค่ะ ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะต้มไปอีกสักพักให้ไก่เปื่อยก่อนนะคะ ให้เนื้อไก่เริ่มเปื่อย แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่ใบนางรักกันนะคะ น่ากินมากเลย คือเป็นคนที่ชอบกินต้มหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ เป็นอาหารอีสานจะอร่อยมาก ออกรสชาติเปรี้ยวๆ แซ่บๆ เดี๋ยวรอให้ไก่เปื่อยหน่อยนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาใส่ใบนางรัก แซ่บเวอร์ ตอนนี้ไก่ก็เปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ใบนางรักเลยค่ะ ใส่ใบนางรักเสร็จก็จะเสร็จแล้วนะคะ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆ เลยวันนี้ต้มไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ อาหารอีสานแซ่บๆ อาหารอีสานแซ่บๆ เลยจ้า มากินด้วยกันค่ะ